จุบันถนนในจังหวัดพะเยา มีการพัฒนาเพื่อเป็นเส้นทางในการคมนาคมสัญจรไปมา นับเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญยังส่งผลให้จังหวัดพะเยาเข้มแข็งขึ้น เนื่องจากเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ช่วยให้การคมนาคม และการขนส่งลำเลียงสินค้าต่างๆได้สะดวกขึ้น แต่ถนนทางแยกแม่ต๋ำได้มีการซ่อมแซมใหม่เพื่อขยายให้เป็นถนนไฮเวย์ การซ่อมแซมถนนในครั้งนี้ส่งผลกระทบให้กับชาวบ้านและแม่ค้าในตลาดแม่ต๋ำ รวมไปถึงโรงเรียนเทศบาลสองแม่ต๋ำดรุณเวช ได้รับความเดือดร้อนจากฝุ่นละออง การสัญจรไปมาไม่สะดวก และมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งจากการทำถนนในครั้งนี้
ขายของก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยมีลูกค้าเลย พอช่วงบ่ายๆก็ไม่มีลูกค้ามา ก็บอกอยากอยากให้เขาทำให้เสร็จๆไวๆไงเพราะลูกค้าจะได้เข้าตลาดฝุ่นอะไรมันก็เยอะเหมือนกัน แล้วเวลาเขาขนอะไรนี่ มันก็ สั่นสะเทือนอะ
ถนนก็เป็นธรรมดานะแม่เนาะแต่เราก็ไม่ว่าอะไรอะ แต่ว่ากลัวอย่างเดียวกลัวรถที่มันมาจอดอยู่แล้วมันมันจะมาเฉี่ยวกันแล้วก็ไม่ไม่เป็นไรเขาทำก็เป็นธรรมดาเขาทำลำบากแล้วเราไม่ว่าอะไรเขาหรอก ไม่ว่าอะไรอะดีใจที่เขามาทำให้มันเจริญ
สภาพการใช้งานจาก การรับน้ำหนักบรรทุกซึ่งเยอะๆแล้วก็มีแรง กระแทกนะครับทำให้บริเวณทางแยกก็ แต่ก็ได้ประชาสัมพันธ์ในที่ประชุมของหัวหน้าส่วนราชการจัดหารถน้ำนะครับมาประจำไว้สองคันเพื่อที่จะวิ่ง วิ่งลาดฝุ่นให้ แล้วก็ได้ไปประชาสัมพันธ์ต่ออีกครั้งหนึ่ง
อย่างไรก็ตาม การซ่อมแซมถนนทางแยกแม่ต๋ำ เริ่มมีการทำให้เห็นรูปธรรมมากขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้นิ่งเฉย มีการรดน้ำเพื่อดับฝุ่นละออง และเมื่อใกล้เวลาเลิกเรียนก็จะมีตำรวจจราจรมาดูแลความปลอดภัย การทำถนนในครั้งนี้มีสัญญาสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หากถนนยังซ่อมแซมไม่แล้วเสร็จตามสัญญาที่กำหนดไว้ อาจจะถูกปรับเงินตามที่ได้ทำสัญญาไว้เบื้องต้น